เอาได้ใครจะขาย
บักลาไม่สู
เท่ากับตลาดนัดแหละ
ลูกสวยแม่ ไม่มีลูกสาวเหรอ เดินทางปลอดภัยค่ะ
จ้าขอบคุณจ้า เดี๋ยวผมมา
เดี๋ยวพี่มา
เอาพี่ใหญ่ถ่ายนิดนึง
เอาเดี๋ยวเราจะบังจ้ะ
โอเค
จะบังใครกับลูกไส้
อย่ายื่นหนักนะคะ หนูถอยไม่เห็นนะคะ
เอาพอจะถอยก็มองด้วยนะครับ
คนอื่นผลักหนูไม่เห็นนะคะหนูถอยเลยนะคะ อ๋อพอดีเจอกัน เห็นป้าบอกว่า ก็เหมือนคนในครอบครัว รักกันมากนะคะ
นาทิวนาทิวอันนี้ก็นั่ง
คิวก็ได้ด้วยนะครับจาก FC จากกทมนะครับ
โอเคเนาะไม่นานเนาะ ได้คนละพื้น
ซื้อผ้า
ร้องไห้
พันคอให้นะครับเป็นที่ระลึก
ข้อมือ
ผ้าพันคอมีไว้ทำไมใช้เลยเออนั่นแหละ
ร้องไห้กันไปชุดหนึ่งแล้ว นี่ก็ร้อง
โอเคนะคะ
ตาแดง
น้องไม่นาน โอ้ยได้อยู่ ป้าไปด้วยป้าเนาะ น้องไม่นานนะ จ้าจ้า
ขอบคุณ10,000ท่านนะครับผม เกือบ1 ชั่วโมงนะเหลืออีก
ถ่ายตอนร้องไห้เนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ก็ยังมีมุกตลกอยู่นะครับถึงจะโศกขนาดไหนนะ
ป้าโทรศัพท์
น้องไอโบกมือหน่อยน้องไอ
ไม่ลืมอะไรหรือเปล่าลืมอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋ออ๋อ
สวยมาก 1 2 3